สวัสดีครับ กิตติครับโอ้โหท่านผู้ชม วันนี้มาจังหวัดนครสวรรค์ ดูฮะข้างหลังผม รับโครงการรับสร้างบ้านของนี่เลยครับ สุวรรณค้าไม้ เจ๊ ปี๊ดโอ้โหมีบ้านเสร็จหลายหลังเลยครับเรียงรายอยู่เดี๋ยวเราไปเข้าไปชมโครงการข้างในดีกว่าครับ ครับนี่คือบ้านทรงมะลิซ้อนอีกหลังหนึ่งครับของสุวรรณค้าไม้นะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่อย่างที่เห็นนะครับ หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่เสานี่หน้า6สูงประมาณ70เซนครับท่านผู้ชม นะช่วงหน้าก็เป็นระเบียง ช่วงหลังก็เป็นห้องนอน ฝาช่วงล่างก็เป็นแนวการตีแบบแนวตั้งนะครับประมาณตรงนี้ก็ประมาณสัก70เซนได้ ถึงวงกบ หน้าต่างข้างบนก็เป็นแนวนอนแล้วฮะ โครงสร้างไม้เนื้อแข็งนะเป็นไม้เต็งครับ เสาหน้า6นี่คือเส คานหรือเสนะก็เป็นไม้ด้นเดียวครับ นะด้นเดียวส่วนรอดก็เป็นไม้ด้นเดียว โอเคครับนี่คือฐานล่างฮะวางการวางรอดก็ประมาณ 35-40 นี่คือช่วงด้านหลังนะท่านผู้ชม การตีฝ้าเพดานด้านนอกก็เป็นแนวเรียบ ตามหลังคาสโลปแบบจันทัน นี่ฮะท่านผู้ชมผมเดินมาอาจจะมุมแคบเพราะไม่สามารถขยายออกไปกว้างอีกมันทางเดินมันแคบ นี่คือด้านข้างฝั่งด้านซ้ายนะ ตรงมะลิซ้อนหน้าไปอีกหนึ่งชั้นเรียกอะไรอ่ะ หักเหลี่ยมหักมุมหักมุกอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเรียกไงก็ได้เพราะว่าแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ากิติก็เอาอยู่ในวงการถ่ายบ้านน็อคดาวน์มาเยอะก็เอาดูตามนี้แล้วกันนะครับส่งมะลิซ้อน ตอนนี้โอกเข้ามาข้างใน มีประตูกันน้องหมา3ขั้นบันไดขึ้นมาข้างบนมี ตัวจับ ราวบันไดอยู่ ขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ ก็2เมตร ลึก2เมตรกว้าง ประมาณ5เมตร นะลึก2เมตรกว้าง5เมตร5เมตรนะท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงก็มีระเบียงนั่งด้านหน้า2เมตร50ฝั่งนู้น2เมตร50ฝั่งนู้น3เมตรกว้างด้านหน้า ขอโทษนะเพื่อนๆอีกทีนะ ตรงนี้คือ2เมตร50ฝั่งนู้นก็คือ2เมตรนะเอาอย่างนี้กันนะ ฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบแบบนี้ครับทรงมะลิซ้อน ของสุวรรณค้าไม้นี่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ หากเพื่อนๆสนใจก็โทรตามเบอร์หน้าคลิปวิดีโอนะครับ เนี่ยด้านหน้าบ้าน ตีฝ้าเพดานแบบแนวตั้งแล้วก็ข้างบนแนวนอน เล่นด้วยกระจกอย่างประตูนี่ก็เหมือนกันครับเป็นลูกฟักแล้วก็กระจกอยู่ช่องบนอ่ะเดี๋ยวเราสไลด์เข้าไปดูข้างในครับ ห้องนี้นะครับกว้าง5 เมตร กว้าง5ลึก4 เมตร3 เมตรครับท่านผู้ชม โอเคครับ3 คูณ 5 เมตร3 5 เมตรนะครับ โอเคครับเนี่ยฮะการตีแบบแนวเรียบแล้วก็มีเล่นหน้าต่างรอบตัวบ้านเลย ขวาบ้านก็ ตีแบบแนวนอนช่วงบนช่วงล่างก็แนวตั้ง มีประตูเปิดไปด้านหลังด้วยนะครับลูกเล่นนะฮะนี่คือลูกเล่นของบ้านหลังนี้นะฮะ อาจจะมุมมืดนิดหนึ่งผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ฝ้าเพดานก็ตีเป็นหลุม เป็นหลุมแปดเหลี่ยมหลุมยาวยาวตรงหัวมุมก็เป็นเหลี่ยมแปดเหลี่ยมลักษณะการทำ โอเคครับนี่คือบ้านทรงมะลิซ้อนอีกหลังหนึ่งของสุวรรณค้าไม้ครับเดี๋ยวไปดูภาพรวมด้านนอกครับ ครับนี่คือบ้านทรงมะลิซ้อนนะครับผมสรุปให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้ ระเบียงหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนระเบียงก็กว้าง5ลึก2ห้องนอนก็กว้าง5ลึก3โอเคครับหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอน ทรงมะลิซ้อนของสุวรรณค้าไม้ก็คือเจปี๊ด เพื่อนๆสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมไว้หน้าคลิปวิดีโอนะครับถูกใจวิดีโอชุดนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะออกแบบบ้านของเจปี๊ด สุวรรณค้าไม้ลงเป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆให้ เพื่อนๆ ตัดสินใจในการซื้อบ้านน็อคดาวน์สักหลังหนึ่งวันนี้มาจังหวัดนครสวรรค์ มาไม่ยากครับถ้าจะมาโครงการมาไม่ยากก็ขับรถเข้าตัวเมืองเลยครับมาจากถนนสายเอเชียวิ่งจาก สายขึ้นเหนือครับ มาถึงก่อนจะถึงนครสวรรค์ก็จะเจอด่านเขาเขียวด่านกรมทางหลวงอยู่ มองซ้ายมือก็โครงการก็อยู่ตรงเนี้ยตรงด่านแล้วก็ถ้าเลยด่านไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นค่ายทหารชีวประวัติของ นครสวรรค์วันนี้ก็ขอบคุณมากเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอจนจบและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะฮะผมจะมีแบบบ้านลงไว้ใน channel แบบเรื่อยๆให้เป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆครับวันนี้ก็สวัสดีครับ